สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาก็ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้มากินเห็ดปิ่ดนะคะ มันจะเป็นเห็ดแบบนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็เอามาผัดกับใบผัก ใบรักชู แล้วก็จะมีแกงไก่บ้านนะครับ น้องเดือนเขาเป็นคนจัดการวันนี้ ไป จัดเลย กินอะไรตั้ง เนื้อไก่เลย ตักกำอู้ๆ เลยเนี่ย
ยัง
เนื้อไก่บ้านค่ะพี่น้องนี่ ตักให้น้องสาวสุดสวยของเฮาก่อนกะ เห็ดเนี่ยอร่อยมาก เอาให้กินน้ำป้อนก่อนนะบ้าง นี่ผมก็ไม่เหรอ ไม่เคยมานะ
นี่เหรอ
เอามาเลย เราก็เอาแคบควายมากินด้วย ห้าปากก็ กับน้ำมัน น้ำเต้า น้ำเต้า แห่ก็ถามได้มันจะน้ำลิบ นี่ก็ว่า <laughs> มันจะน้ำลิบ น้ำเหล้า เดี๋ยวก็มันก็ให้ปังไม่ออกนะคะพี่น้อง ขวดเหล้าของพ่อข้างล่างเมื่อวานนั้น อ๋อ ช่างเอายิบไปญี่ปุ่นกลับมา อยากเข้าไปอร่อย ชอบควายกินกับเห็ดนะคะพี่น้อง กินกับเห็ดมันน่าอร่อยอ่ะ
เอามาได้นี่เยอะ
ให้ยินต้องหัน วันนี้ก็แต่งหน้าสวยเนาะพี่น้องเนาะ ปากแดง แต่งหน้าสวย ถ้าเป็นไก่มันจะเลย ต๊อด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 นะ อ๋อ ให้ปากยิ้ม โห เมื่อกี้ลืมเสียบสายไมโครโฟนนะคะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วย เห็ดป่านะครับ เห็ดกอ เห็ดตีนหนู เห็ดตามฤดู
ၶဝ်ဝႃႈၶဝ်ၶႂ်ႈၵိၼ်မုၼ်း။
มันก็กินမုၼ်းဢၼ်ၼႃႇ။ ถ้าย่างเขาไม่กินอัน
ไม่กิน
เนื้อก็ใส่เลยมัน เพราะว่ามาตัดน้ำหนาว อร่อย แซ่บๆ น้องอ้วนขอนะ เครื่องมาสองคลิป ႁႂ်ႈမႂ်းဢဝ်ၶဝ်ႈၼႂ်းပူဝ်မႃး မႂ်းလၢတ်ႈဝႆႉ ႁႂ်ႈၶဝ်တမ်ဝႆႉၵေႃႈလႆႈ ၶဝ်ဢမ်ႇမီးထၢၼ်ၼေႃႈ။
လၢတ်ႈဝႆႉ ၶဝ်တမ်ဝႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇဢဝ်ၸွမ်းၼေႃႈ။
ယင်းမူတ်းလႄႈ။
ၵေႃႈပၢင်ၶွင်ၼၼ်ႉ တီႈဝႃႈ
ဢဝ်မႃးႁၵ်းၵႂႃႇႁႂ်ႈမႂ်းဝႆႉၵေႃႈလႆႈ။
ဝႃႈၼေႃႈမီး။
ငိုၼ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉမႃး
ဢဝ်ထူင်မိူဝ်း ထူင်ၵိူဝ် လုၵ်ႈၼွင်ႉ။
ဢေႃႈ။
သႂ်ႇယၢမ်းငွၵ်ႈၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈ။ မၼ်းၽႃႇမႃးၵေႃႈ လိူမ်ႈႁူႉၼႆၼႃႇ။
ႁူႉယဝ်ႉၶႃႈ။
ဢၼ်ၼႆႉလူး မၢၵ်ႇၽူဝ်းၵႆႇ။ ႁႂ်ႈပၢင်ၶိုတ်းပွၼ်ႈ ႁႂ်ႈပၼ်မႂ်းဢႃႈ။ သူၼ်ႇသၼ်တႄႉ ၵိၼ်တၶႆႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ယူႇတၢင်းမႃးထၢင်ႇ ၽၢင်ႁႂ်ႈမၼ်းၵိၼ်ၼေႃႈ။ อร่อย อร่อยสุดยอด မူၼ်းไม่สบายมาหลายวันนะฮะ ก็ไม่ได้ออกคลิปกับน้องไปเลย ทีนี้ก็หายแล้วครับ สุดยอด รสชาติเห็ดมันจะหอม หอมเป็นแบบ หอมเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเห็ดนะครับ แล้วก็มันจะกลมกล่อมมากๆ อร่อยนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปผัดเห็ดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ